ข่าวดีทีมชาติไทย U สิบเจ็ด เลยนะครับ เพราะว่าล่าสุดเองได้มีการดิวซิวาเม็กเซส ดาวรุ่งวัย สิบห้า ปี เป็นปีกกึ่งกองหน้านะครับ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมในการจะเตรียมลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย U สิบเจ็ด สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ซึ่งจะคัด แปด ทีมไปบอลโลกแบบนี้บอกเลย แฟนบอลไทยยิ้มกันแก้มปริแน่เพราะเขาคนนี้คือของจริง เม็กเซสเนี่ยคือนักเตะที่ได้รับสัญญากับแมนยูเป็นทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเขาคนนี้ของจริงแน่นอน พอล่าสุดเองเพิ่งยิงประตูใส่บาร์เซโลนาไปด้วยครับ โดยเบื้องต้นนะครับซิวาเม็กเซสเองตอบรับมาเข้าแคมป์ทีมชาติไทย U สิบเจ็ด เนี่ยแน่นอนว่าได้มีการเคลียร์เรื่องเอกสารส่วนตัวต่างๆเนี่ยเต็มที่คือให้น้องเนี่ยไปโฟกัสกันที่ในสนาม ส่วนเรื่องนอกสนามเนี่ยทางมาดามแป้งแล้วก็ทางสมาคมทีมงานที่เกี่ยวข้องก็จะพยายามดูแล support ให้เป็นอย่างดี โดยในรายการนี้นะครับชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ในรุ่น U สิบเจ็ด นะครับก็จะมีการจับสลากแบ่งสายกันวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะครับเราเองอยู่โถสามนะครับโดยจะแข่งขันกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย สามถึงยี่สิบ เมษายน ก็สำคัญมากๆกับการจะเอา แปด ทีมไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบห้า นะครับ ถ้าทำได้เนี่ยโอ้โห เป็นครั้งแรกในรอบประมาณ สามสิบ ปีเลยนะครับ ก็เอาใจช่วยนะ โดยแม็กเซสเนี่ยตอนนี้ในวัย สิบห้า ปีเนี่ยตำแหน่งคือกองหน้ากึ่งปีก เป็นลูกครึ่งเวลไทย โดยมีคุณแม่เนี่ยเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ คือคนนี้ผมบอกเลยได้มีการคุยกับทางมาเซอร์เจเด็ดมีลาภมาแล้ว บอกว่านี่คือของดีจริงๆ คือการมาครั้งนี้ของทางแม็กเซสเอง เซอร์คิดว่าน่าจะช่วยยกระดับทีมได้มากเหมือนกัน เพราะว่ามีความเร็วที่หาตัวจับได้ยากเหมือนกัน ดูจากคลิปในการเล่นแล้วเนี่ยผมดูมาก็มีความเร็วมากๆนะครับ โดยแน่นอนนะครับกับการไปร่วมทีมแมนยูของแม็กเซสเนี่ยเขาไปเล่นในชุด U สิบหก นะครับ พร้อมกับลูกชายของเวนรูนี่ก็คือไครูนี่นะครับ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็มีคลิปอีกในโซเชียลที่ออกมาไปขุดค้นกันมา เพิ่งจะเห็นว่าแม็กเซสเพิ่งยิงประตูใส่บาร์เซโลนามาแบบสดๆร้อนๆเลยเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับในศึก เอ็ม ที ยู Cup สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะมาเข้าแคมป์ทีมชาติไทยเนี่ยวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ แน่นอนว่าดีลเนี้ยก็เป็นหนึ่งในดีลที่ลุ้นมาติดทีมชาติไทยนะ เดี๋ยวมาเล่นร่วมมาซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมอีกทีหนึ่งอีกหนึ่งคนที่ถือว่ามีโอกาส comeback มาติดทีม ก็เขาคงจะกลับมาเข้าแคมป์เหมือนกันก็คือเจคไทเลอร์เฟรชเชอร์ซึ่งก็แน่นอนนะครับกับเลสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยเดี๋ยวรอบนี้ก็จะกลับมา เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยร่างกายไม่เต็มร้อยไม่ค่อยสบายครับทำให้หลุดทีมไป คราวนี้เดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าการได้แม็กเซสเข้ามาในทีมเองน่าจะทำให้เกมรุกของไทยดีมากขึ้นนะครับไม่ต้องไปพึ่งนักเตะ สองสาม คนในแนวรุกอย่างเช่นปรเมศละอองดีหรือว่าอีกหลายๆคนที่ลงเล่นกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะเจอกับปัญหาบาดเจ็บที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันจากศึกชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมานะฮะก็นี่แหละคือข่าวสารล่าสุดของทีมชาติไทยนะครับก็ต้องชื่นชมทีมงานที่เกี่ยวข้องทุกๆคนด้วยสำหรับดีลที่จัดการมาในตรงนี้ครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ